ยังไงมันก็ต้องเลวอยู่ดี นะคนเลวก็คือคนเลว ใช่ไหม จะให้บอกว่าเป็นคนดีก็คงเป็นไปไม่ได้อืมเขาไม่สำนึกหรอก เอฟ ซี เออเขาไม่สำนึกหรอกว่า คืออะไร อ่ะยังไงก็ทักทายเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะตอนนี้นะครับ คอมเมนต์ยังไม่มีเลยนะครับก็ไม่ว่ากันนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวก็ยังไงก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับโฆษณาเข้าก็ดูโฆษณาให้ด้วย ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับวันนี้ก็ ฝนฟ้านะครับ แต่ว่าที่อื่นนี่โดนกระจายนะ เอฟ ซี นะบอกตรงว่าที่อื่นนี่โดนกระจายเลย อ่าแม่ฮ่องสอนนี่โอ้โหนะครับนะ แอนไม่เคยเห็นรู้เลยนะว่าแม่ฮ่องสอนจะน้ำท่วมได้แอนไม่เคยได้ยินนะ อ่าที่ผ่านมา เอ่อมีแต่ เชียงใหม่นะครับเพราะแม่ฮ่องสอนเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ตามภูเขา อ่า อยู่บนมันไม่ได้อยู่ที่ลุ่มอ่ะเอออยู่ที่ลุ่มนี่น้อยมากอ่ะเพราะว่าอะไรมันเป็นภูเขาแม่ฮ่องสอนเนี่ยอยู่บนเขาอ่ะ ขนาดเมืองเขานะเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันยังอยู่บนเขาเลย เออสถานที่เขาเนี่ย ไม่มีที่ราบเลย <laughs> ไม่มีอ่ะ เออในในจังหวัดเขาเนี่ยไม่มีที่ราบเลย เออมีแต่บนเขา ขับออกไปเนี่ย นะครับขับไปจากเชียงใหม่เนี่ย เออจากพ้นพ้นปลายไปแล้วเนี่ยนั่นแหละเริ่มขึ้นเขาแล้วยาวเลยคราวนี้นะเขาอย่างเดียวเลยเขายันแม่ฮ่องสอนนะครับ เขายันตัวตัวจังหวัด เขาไปตลอดเวลา ไอ้ก็งงว่าโอ้โหมันน้ำป่ามันมาได้ยังไงนะมันอาจจะ อ่าไหลนะครับมาจากบนภูเขานั่นแหละนะครับเออ ก็เห็นว่าน้ำมันเยอะแยะมากมายนะก็ถือว่า น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี แม่ฮ่องสอนก็เป็นอีกอีกที่หนึ่งนะครับที่ อ่าไหลแต่มันไหลเร็วมากนะน้ำภูเขาเนี่ยนะครับมันแป๊บเดียวมันก็แห้งแต่ว่าความเสียหายมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ว่ากันไป เอฟ ซี นะก็นี่คือภัยธรรมชาตินะครับก็ระมัดระวังกันบ้างนะครับเนาะ เออ ฝนกระหน่ำทีนึงเนี่ยหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับ อ่ะ เข้ามาสู่เรื่องราวนะครับของสี่กอนะครับก็วันนี้นะครับแม่นอกไส้ก็ฟาดนะครับ เอ่อฟาด อ่าเด็กแล้วนะครับนะเอ่อเล่นงานแล้ว มันแสดงว่ามันคอยจับจ้องนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ามันคอยจับจ้อง อ่าในคำพูด ของ ของครอบครัวป้ามากเอาง่ายๆดีกว่า มันส่องคอยดูคอยส่องอยู่ตลอดเวลานะ ว่าเขาจะพูดผิดอะไร พอเขาพูดผิดปุ๊บเนี่ยมันเล่นเลย เออมันเล่นเลยเขาพูดผิดเมื่อไหร่เนี่ย มันฟาดเลยนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี นะมันก็เห็นกันเนี่ยคุณมาริมนะคุณเสมือนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เออมันฟาดเลย นะ ก็ แต่เวลาอย่างอย่างทางเราเนี่ยนะครับเราไม่เคย ไปเล่นงานเด็กนะแอดบอกตรงนะครับ ถึงเขาจะ ทำผิดอะไรเราก็แค่ได้ตำหนิเขานิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไม่เคย มาด่ามาว่าเขาหรืออะไรเขาหรอกนะอืมเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันเรื่องของเด็กไง เออเขาทำผิดพลาดไปบ้างมันก็ไม่ว่ากันนั่นแหละนะครับเพราะว่าเขาเป็นเด็ก อืมเราจะเอามาเป็น บรรทัดฐานมันต้องระเบียบวินัยเป๊ะๆนะอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับเออมันไม่ใช่ขนาดคน อ่าสูงวัยขนาดนั้นแหละนะคำว่าผิดพลาดไหมโอ้โหยิ่งกว่าเด็กอีกนะ <laughs> เออทำผิดหนักกว่าเด็กอีกสมควรสมควรพูดหรือไม่สมควรพูดก็ยังพูดเลย อันเนี้ยมันหนักกว่าเด็กนะ ถามว่าเด็กเขานะครับเอาคุณจักรพงศ์นะสวัสดีครับผมคุณ มอมมินด้วยนะครับผม คุณพับนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ เปรียบเสมือนได้เลยเอาพูดนะเปรียบเปรียบเทียบกันได้เลยเออระหว่างเด็กพูดเนี่ย นะกับแม่นอกไส้พูดเนี่ย เอฟ ซี จะฟังใครอ่ะนะ <laughs> เออฟังมันมีฟังเอาฟังมันเนี่ยมันมีสาระไหมของมันเนี่ยมีไหม เออวันๆมีแต่ อ่าเล่นงานคนนู้นคนนี้นะครับ เออมันมีเหตุผลไม่มีสาระไหมไม่มีหรอก แล้วมันบอกว่าเนี่ยถ้าพูดแบบเนี้ย ระวังจะเจอตีนมันว่างั้นบาทานะครับแอดก็อยากจะรู้เหมือนกันถ้ามันมาอยู่เนี่ยน่ะใครจะเจอก่อนกัน เออก็อยากจะรู้เหมือนกัน เอาจริงๆนะครับ เออมันมีโอกาสเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแอดพูดได้เลยมันไม่แค่แค่ว่าอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกของมันเป็นร้อยหรือเกินร้อยด้วยซ้ำไปโอกาสที่จะโดนเนี่ย เอาจริงๆนะครับคุณกาญจนานะครับ คุณรัชนกนะครับสวัสดีครับผมก็ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออมันนะ เขาอ่ะ เขาจะทำอะไรเขาจะขึ้นเขาจะเป็นแบบไหนนั่นก็คือเขาก็คือเด็ก ถูกไหมล่ะ อายุเขาก็ยังสิบกว่าปีนะเออ คำพูดของเขาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะครับเขาก็พูดกับ เอ่อกับแม่เขาเอ่อพูดกับ อ่าครอบครัวเขา ถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นนะครับ เออมันก็จ้องจะเล่นไงเออถามว่าลูกมันเนี่ย ความผิดเพียบไหมไม่ต้องถาม เออโตแล้วมันยังผิดเลย เอฟ ซี ไม่ต้องไปคิดมากหรอกโตโตแล้วมันยังผิดพลาดเลย เออ นะ มันนี่ดูดูเขานี่ทุก ทุกกิริยาบถเลยล่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะเป็นอะไรทำอะไรเนี่ยมันคอยสอดส่องดูว่า เอ้ยต้องทำแบบนี้ดิ ต้องไปจำกัดนะครับให้เขาทำอย่างงู้นเออต้องเสนอแนะเขาทำอย่างนี้นู่นนี่นั่นน่ะเออ อ่ะถ้ามึงมึงต้องการทำไงมึงก็มาเป็นผู้จัดการเขาซะเลยดิผู้จัดการบ้านเขาซะเลยสิเออให้เขาทำเลยเออมากำหนดเลยขีดสเก็ตนวลเลย อ่าเขียนสเก็ตนวลขึ้นมาว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ต้องทำอะไรพูดยังไงต้องพูดแบบไหนยังไงเออก็มาฝึกสินะ <laughs> ถ้าต้องการอย่างนั้นก็มาฝึกเลยให้เขาพูดเอ้ยต้องพูดผู้ดีต้องพูดอย่างนี้นะผู้ดีต้องพูดอย่างนี้นะใช่ไหม อย่าลืมว่านะ เอฟ ซี นะ เอ่อคนที่จะมาสอนคนได้เนี่ย ตัวเองต้องเป็นแบบอย่างก่อนถูกไหม เออถ้าตัวเองไม่ใช่แบบอย่างเนี่ยอย่ามาสอนเขาเลยป่วยการเปล่าๆเดี๋ยวเด็กมันก็ด่าเอาถอนงอกหมดหัวแล้วมั้งป่านนี้นะครับ เอาจริงๆนะครับ เออ เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดให้มาเนี่ยมาสอนเขาเนี่ยมาสอนอ่าระเบียบการพูดไอ้ให้การดำเนินชีวิตอย่างงู้นอย่างนี้นะถ้าเชื่อมันนะไอ้พูดเลยนะถ้าเชื่อมันนะป่านนี้ก็ติดคุกกันไปหมดแล้ว <laughs> นี่ไงลูกนอกไส้นี่ไงเชื่อไง เห็นไหมเราเชื่อมันเป็นไงนะโดนกันละนาวอยู่นะเห็นไหมล่ะชัดเจนไหม นั่นเหรอ เป็นผู้มีอ่าความรู้ เออเป็นผู้มีเหตุผล นะอยู่ในระเบียบนะอยู่ในคำพูดอ่ะนะ เออดูสิ โดนกันละนาวกันอยู่นะเห็นไหมคดงคดีจะมาหาตัวกันอยู่เนี่ยเพราะอะไรนั่นก็เป็นคำแนะนำคำพูดของมันนะผลงานมันทั้งนั้น เออผลงานมันทั้งนั้นเห็นไหมล่ะ เออ แนะนำให้เขาอย่างงู้นแนะนำให้เขาอย่างนี้ให้เขาสู้อย่างงู้นให้เขาทำอย่างนี้เออเพราะเป็นไงล่ะตัวเองทำเป็นไง เออโดนกันสิน่ะ อะ แนะนำโอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะไม่ผิดหรอกอย่างงู้นอย่างนี้แนะนำอย่างเดียวคือไม่ผิดอ่ะ ทั้งทั้งที่ ฝั่งตัวเองทำผิดกันทั้งนั้นเกลื่อนกลาดไปหมดอ่ะเออแนะนำกันไป แล้วจะไปสอนใครได้อย่างนี้ไปสอนเขาโอ้โหไม่ไปสอนเขา ไม่มีมันเนี่ยเขายิ่งปลอดภัยที่สุดแล้วบอกตรงเอาจริงนะไม่ต้องมาสะเอะนะไปสอนเขาทำไม เออตัวเองน่ะเอาให้เอารอดก่อนเถอะ เออ พูดง่ายๆว่าถ้ามาเมื่อไหร่นะคะเอาบอกตรงนะถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเออ มีคนไปรับที่สนามบินแน่นอนบอกได้เลยนะ คุณมนวิภานะครับสวัสดีครับผมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยเนาะสวัสดีครับผมนะ ทักทายกัน เออแอดเห็นแล้วก็แหมโมโหนะขึ้นนั่นแหละเรื่องนี้นะขึ้นนะเออถ้าไปมีปัญหากับเด็กเนี่ยมันไม่ได้เลยนะฮะมันมันเป็นเรื่องจุดอ่อน เอาพูดง่ายๆนะมันเป็นเรื่องจุดอ่อนมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก เออ ถูกไหม จะไปตำหนิลูกเขานะตำหนิลูกเขาอย่างงู้นนะว่าลูกเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะนะ เออถามหน่อยมันดีมากเหรอ เออลูกตัวเองดีแค่ไหน เออลองดูตรงนั้นดินะดูฝีมือดูการกระทำสิเป็นไง ดูกันตรงนี้นะครับดูฝีมือดูการกระทำดู ดูการดำเนินดำเนินชีวิตสิเออดีแล้วเหรอ <laughs> เออเป็นไงสถานการณ์ล่อแหลมอยู่นั่นน่ะเห็นไหม เออ ไปตายนะไปสอนเขานะเออต้องทำอย่างนี้นะเออต้องพูดแบบนี้ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ เออ เออต้องประหยัดยังไงเออ นะต้องแนะนำให้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะเออทุกอย่างมันต้องเชื่อเขาตลอดเหรอถามหน่อยนะ มันต้องขึ้นอยู่กับตัวเองว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกหรือเปล่าทุกวันนี้เห็นเขาก็อยู่ได้นะ เออถามว่ามันตั้งหากแล้วที่ไปเกาะเขา ถามว่าไม่มีมันเนี่ยเขาอยู่ได้ไหมสบายยิ่งดีใหญ่ เออยิ่งไม่มีใครกวนใจด้วยซ้ำไป เออถ้าไม่มีมันมาคอยสูบเลือดสูบเนื้ออยู่คอยกันแนะกันแหนอยู่เนี่ยจะสบายมากเลย เขาเรียกไม่มีปิงอ่ะ นะไม่มีปิงไปเกาะ มันก็แค่เป็น อ่าปรสิตนะนะ คนพวกนี้มันเป็นปรสิตมันชอบมาเกาะ เกาะแล้วสูบ ดูดเอาพวกไขมันดูดเอาพวกไอ้วิตามินนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ เออไปคอยแซะคอยหาเรื่องนะครับคอยพูด เออสภาพตัวเองดีแค่นั้นแหละเหรอดีกว่าเหรอทำไมไม่สอนครอบครัวตัวเองนั้น เออสอนลูกสอนหลานตัวเองสิให้ดำรงชีวิตให้ดำเนินชีวิตยังไง ตอนนี้อยู่ในระหว่างปากเหวเนี่ยนะ อย่าให้มันตกลงเหวไปเออสอนยังไงบอกเขาสิ เออเตือนเขาอย่าให้เขาทำผิดอีก เออ คือซ้ำซากอ่ะ แต่ฝั่งตัวเองทำนะทำเป็นเงียบนะครับมีแต่คำสรรเสริญเยินยอทำอย่างเงี้ยผิดนะแอดว่าเลยเนี่ยเอาจริง ไม่เคยไปตำหนิ คนอื่นเออไม่เคยไปตำหนิครอบครัวตัวเองแต่ไปตำหนิคนอื่น อ่าแล้วพวกนี้ก็คิดว่าเขาทำอยู่ทุกวันนี้คือถูกต้องไง เออคือถูกต้องแล้วเพราะว่าไม่มีใครมาขัด ขัดแย้งนะไม่ไม่มีใครมาขัดแย้งไม่มีใครมาเอ่อคัดค้านเรื่องการดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าการเป็นดำเนินชีวิตเนี่ยไม่มีใครมาขัดแย้งในทั้งสิ้น มีแต่ว่าถูกอย่างเดียวเลยถูก เอออย่างนี้ก็ถูกอย่างนู้นก็ถูกอย่างเงี้ย เอฟ ซี ลองคิดดูสิเขาก็จะเหลิงอ่ะ เออเขาก็จะเหลิงเขาก็จะเข้าใจว่าเออที่เขาทำอยู่เนี่ยมันถูก แล้วยังไงแล้วพอโดนคดีโดนอะไรเข้าไปเป็นไง จบสิ เอฟ ซี จบ เออ ดูดูเอาแล้วกัน ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมโอ้โหเขาอยู่สบายมาก เอาจริงๆเขาเขาอยู่สบาย ไม่ได้มีปัญหามีแต่มันนะ เออถูลูถูกังอยู่นั่นน่ะเห็นไหม เออจะเอาตัวรอดไม่รอดอยู่น่ะ เออสอนเขาสิสอนสินะ เป็นแม่ภาษาอะไรนะครับไม่สอนลูกเลยอ่ะ เออมีแต่สนับสนุนไม่ว่าลูกจะทำผิดแค่ไหนก็บอกเอ้ยดีแล้วลูกทำไปเลยลูกไม่เคยคัดค้านเลยไม่เคยบอกว่าอันนี้อย่าทำนะลูกนะอันนี้มันไม่ถูกนะอันนี้มันผิดนะ เออไม่พูด เออแต่ไปนู่นนะ เออไปหาครอบครัวป้านู่นนะโอ้ยไปบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่ถูกนะต้อง เออไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเออ โอ้มันเสียความรู้สึกนะอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหตายแล้วนะครับ เออ เป็นไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่กับเขาซะเลยสินะครับ นอนฟังอยู่นะ <laughs> คุณดวงแขนะครับ เออยังไงก็ขอโทษด้วยนะอาจจะมีคำหยาบเอ่อเข้าไปแทรกเข้าไปเป็นบางส่วนนะครับเป็นบางช่วง เพื่อให้ได้ฟังแล้วเหมาะสมนะครับในเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะ เออมันทนไม่ไหวจริงๆนะครับ เอฟ ซี นะจริงๆนะ มัน มันเห็นเขาเนี่ยเวลาเขา ไปตำหนิเขาเนี่ยไปตำหนิ ครอบครัวป้าเนี่ย มันทำให้คิดว่าเอ้าแล้วครอบครัวของเขาเอง ทำไมไม่ เออทำไมไม่ไปตำหนิทำไมไม่ไปสอนเขามั่ง เออทำยังไงอ่าถูกทำไงผิดเนี่ยสอนเขามั่งสิ ไม่เห็นไปสอนเขาเลย เออมาสอนอันนี้โอ้ยนี่ไม่ถูกนะอันเนี้ยทำผิดนะอันเนี้ยผิดอย่าไปทำเลย เออพูดกับผู้ใหญ่อย่างงู้นไม่ดีนะพูดอย่างนี้ได้ยังไง นะ พูดอย่างนี้ระวังนะเออจะไปโดนบาทาเขาอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหเป็นไงอะ <laughs> ใครกันแน่ที่จะโดนนะฮะอยากจะถามแค่นี้นะใครกันแน่เออ มันนั่นแหละจะโดน นะ เออแก่แล้วแก่เลยจริงๆนะ เอฟ ซี นะไอ้บอกเลยเลยแก่คนแบบนี้แก่แล้วแก่เลยอืมคือแก่ไม่เอาอะไรเลยชีวิตเนี้ย ให้คนเขาด่าไปทั่วบ้านทั่วเมือง มีที่ไหนนะ เอฟ ซี เออคนเป็นร้อยลุมด่า เออมีแต่ มีแต่ถามว่ามีใครเห็นด้วยล่ะมีแต่ เอฟ ซี หน้าโง่มันนั่นแหละ อะ ที่คอยเล่นงานคอยสนับสนุนคอยไปดูมันโอ้ยเชียร์มันนะครับนะเชียร์มันก็คุกเท่านั้นแหละ เอาจริงๆ ใช่ไหม เขากล้าสอนแต่ฝั่งเราใช่ไหมใช่ครับผม เขากล้าสอนแต่ฝั่งเราแต่ถามว่าฝั่งนั้นมันสอนไหมนะเออถูกไหม เออไม่ไปสอนนะ เออนู่นน่ะสถานการณ์ล่อแหลมจะตายแล้วโอ้โหจะจะโดนไม่โดนแหล่อยู่นั่นน่ะเออทำไมไม่ไปพูดเขาเออว่าดำเนินชีวิตเนี่ยดำเนินยังไง